สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะวันนี้จัดรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะมาให้รับชมเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี นะคะเป็นตัวน้ำมันล้วน ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ รายละเอียดตัวรถเป็นไงนะคะเดี๋ยวพารับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะไฟ Daytime Running Light หล่อๆเลยนะดวงดวงไฟนะใสๆสวยๆเลยไม่มีรอยร้าวแน่นอนเลยนะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีให้แบบครบๆนะสองตำแหน่ง ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เช่นเดียวกันตัวรถด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีดำนะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ตัวโคมไฟนะคะ ไม่เหลืองไม่ร้าวแน่นอนนะพี่ๆนะ เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อลอยนะ ขนาด ห้า รูแบบนี้นะคะ เดิมโตโยต้าเลยได้ยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ยางขอบ สิบหก นะสำหรับคันนี้ ดอกยางเหลือลึกๆแน่นอนนะคะ ได้เป็นยางรันหลอบด้วยนะ ตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทอย่างแน่นอน สภาพสวยเดิมโรงงานกริบนะคะ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ และ มี blind spot sensor มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มือเปิดโครเมียมนะ แล้วก็ กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากโรงงานติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคัน มาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สภาพสวยเลยตัวเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดแน่นอนไม่มีปรินะคะ คอนโซลสะอาดสะอ้านนะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับตัวลายไม้แบบนี้เลยเนี่ยเขาตกแต่งมาได้สวยเลย แล้วก็มาดูในส่วนของตัวน็อตกันนะคะน็อตเดิมแบบนี้เลยนะ กระจกได้ปรับออโต้ทุกบานนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะอยู่ครบเลยไม่ลอกนะคะ แล้วก็แผ่นเพจนะ ตรงรุ่นเลยนะคะ ได้รถปีสิบแปด ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอนนะนี่น็อตนะ รับประกันนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อแน่นอนนะคะ พาดูโครงสร้างนะ แกะโครงสร้างให้ดูนะพี่ๆนะ เม็ดอันเรียงกันแบบนี้นะคะเม็ดสปอตนะ อ่าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะเดิมเลย คันนี้เดิมๆทั้งคันสภาพนางฟ้าสุดๆนะคะ มาดูในส่วนของเบาะตอนที่สองกัน เป็นรถ D-segment นะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยนะ ตัวบงตัวเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะมาแบบกริบกริบเดิมๆนะคะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะคะ ใหม่ๆเลยขัดยางรองเท้ามีให้ครบๆนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังมีให้นะคะ แล้วก็รูเสียบนะ ยู เอส บี ด้านล่างมีให้เช่นเดียวกันเนี่ยแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะ นั่งได้หลายคนนะคะ แล้วก็มีม่านนะคะบังแดดเป็นอัตโนมือแบบนี้เลยนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รวมถึงม่านบังแดดนะคะแบบปรับไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะสำหรับคันนี้ไฟท้ายได้ แอล อี ดี นะคะทรงแบบนี้เลย เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สี่ ตำแหน่งแบบครบๆนะคะแล้วก็โลโก้ Camry โลโก้ สองจุดศูนย์ จี โลโก้ Toyota ต่างๆ มาแบบครบๆ เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะในส่วนของห้องเก็บของนะ มาดูกันนะในส่วนของห้องเก็บของนะพี่ๆนะ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เก็บได้หลายใบนะ อยากเก็บอะไรนะ เก็บได้หมดเลยกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ยื่นของจากด้านหลังได้ด้วยแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่แม่แรงกันนะคะ ก็มีให้แบบครบๆเลยนะ ยางใหม่นะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงต่างๆ มีให้แบบครบๆนะ ซีลทางมะพร้าวเดิมๆนะคะ รถรับประกันเลยไม่มีจมน้ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจรถได้ห้าดาวแน่นอนนะคะนี่โครงทรงโครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดนะ อ่ะ ฝากระโปรงเดิมนะ ซิลเลอร์ตรงแบบนี้เลยนะ เดิมๆนะ ไม่มีชนหนักเลย แล้วก็ตัวฟูกอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ กระจกไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของ ออปชั่นนะฝั่งคนขับนะ พี่ๆดู body ตัวรถก่อนนะคะ เหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมแบบนี้เลยนะคะ รับประกันเลยรถไม่มีชนหนัก blind spot sensor มีนะคะ ด้านในเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสภาพสวยพวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control นะคะ ตัวเบาะ ตัวพวงมาลัยสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ ไม่มีช้ำเลยนะ สามารถสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ระบบเป็น Engine Start นะคะแผงประตูได้กระจกปรับออโต้ทุกบานนะคะ เป็น central lock ด้วย แล้วก็มี Memory Seat ให้ สองตำแหน่ง มาดูโครงสร้างกันนะคะ นี่พี่ๆดูน็อตเดิมนะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีมาให้แบบครบๆนะคะ แล้วก็มาดูด้านในกัน คันนี้นะคะก็ได้จอกลางสัมผัส touch screen นะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ นี่สั่งการผ่านพวงมาลัยได้ครบครบ cruise control มีเนี่ยระบบเป็น Engine Start นะคะ อ่าโหมดการล้อลื่นไถลนะคะมีให้นะ นี่ แล้วก็จอกลางนะคะได้สัมผัส touch screen นะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็เชื่อมต่อคันนี้น่าจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่ว่ารองรับ Apple CarPlay ไหมอ่ะ น่าจะรองรับ Apple CarPlay นะคะนี่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Bluetooth T-Link นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แอร์ได้เป็นปรับออโต้นะคะ แบบนี้เลยนะ ได้ปรับออโต้แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็แยกอิสระซ้ายขวาให้ด้วย Wireless Charger มีให้นะคะ แล้วก็ Power Outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์มีให้ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็มาดูตัวกระจกกันนี่ กระจกใช้ได้นะคะ ไฟเปิดติดทุกดวงนะคะ คอนโซลสะอาดสะอ้านได้สภาพนางฟ้าเลย เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะคะ ตามการใช้งานจริงนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะ มาดูห้องเครื่องนะ มาดูตัวห้องเครื่องกันนะคะ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลไหลเยิ้มนะคะ หน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูตัวนงตัวน็อตนะคะนี่ น็อตก็เดิมนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะซิลลงซิลเลอร์รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ นะ เดิมทุกจุด แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ นี่สติกเกอร์เดิมๆรอยเหรียญบาทอยู่ครบเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะสภาพห้องเครื่องใหม่ ๆ เลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวภาษีพรบเราก็ดูแลให้นะคะ แล้วก็กรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จัดการให้ครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ปี สิบแปดจดสิบเก้า นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญานะ หากใครสนใจนะคะ และอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะพี่ๆนะคะ เงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปก็สามารถออกคันนี้คนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้ค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วมนะคะ สามารถทักแชท inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเครดิตนะ ปรึกษาเคสได้ฟรีเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ก็เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการนะคะรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ หากใครชอบนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถเก๋งสภาพดีสภาพนางฟ้าให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนค่ะ